วิ่งสิครับ ไม่สนใจแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว โอ้โหรอบนี้ได้ผงแอมนะครับ ผงแอมกับอะไรเอ่ยเดี๋ยวได้เถอะ
ขอให้ขอดูหน่อยสิ
ฮึบ ได้สอง amber ท่านผู้ชม
แอมเบอร์นะ
อันนี้เลยนะครับ อันนี้เลย กดซื้อมาเลยครับ จึ๊บแฝดสามหรือเปล่า
นี่
แฝดสามเฮ้ยท่านผู้ชมได้สามตัว ตัวนี้เนาะตัวนี้ต้องการแตะนี่แตะไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องการจะเดินมามา
<laughs>
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในวันที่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  ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> เออน้องๆจำได้ไหม <laughs> พี่จำไม่ได้แล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ตอนนี้เราก็นะเดินทางมา หกพัน กว่า sub แล้วนะครับ ก็หวังว่าเร็วๆนี้นะครับ เราจะไปถึง เจ็ดพัน sub พร้อมๆกันนะครับ น้องๆที่น่ารัก แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์พี่ด้วยนะครับ เราจะก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ ช่องของเราจะเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ไปไปรับชมคลิปกันเลย ก็หลังจากที่เราจับเจ้าลิงมานะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนาะ แล้วก็ได้เจ้านกนะครับ มาเนาะ แล้วพี่ก็แอบไปลงนะครับถ้ำดู มาพี่เลือดเหลือแค่เนี้ย <laughs> คือพี่ลงมาประมาณสามรอบนะครับ อย่างที่บอกครับพี่ไม่สามารถวางเตียงแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็ไปปั๊ม artifact ได้ ดังนั้นพี่ต้องลงเองทุกรอบนะ เพราะพี่อยู่ในโหมด hardcore นะครับอ่าคนไหนอยู่โหมดรูปหมีก็สามารถวางเตียงแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเกิดที่เสาได้นะ แต่วันนี้พี่ก็จะลงกับไอ้เจ้าลิงอูรังอูตังตัวนี้นะครับมือคือกอริลลาตัวนี้เนาะ เพราะว่าดูเลือดดีน้อง คือม้าพี่ก็ไม่ไหวแล้วอันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายและลิงพี่ก็ไม่ไหวแล้วดูจากเลือด <laughs> ก็เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นการลงครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนครับท่านผู้ชมขออนุญาตใส่หน้ากากก่อน คือมันไม่ไหวแล้วน้องๆ โอเค ใส่หน้ากากก่อน คือรอบนี้จะเป็นการลงรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะไปแลกของพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยเนาะ เป้าหมายหลักวันนี้นะครับก็คือนะครับ amber ยาคูณสิบแล้วก็ผง amber นะครับที่พี่ต้องการเนาะ โอเคเข้าไปเลยฮะ ฟืบคือได้อะไรใน สองสาม อย่างที่อธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ amber ยาคูณสิบแล้วก็ผง amber พี่ก็จะเอาตามนั้นนะโอเคแต่รอบนี้ไม่รู้ว่าลิงพี่จะไหวเปล่านะเมื่อกี้พี่ save ไปยังอ่ะ <laughs> เออพี่ไม่รู้พี่ save หรือเปล่าเนี่ย หมาพี่ยังไม่ไหวแล้วแหละรอบนี้มากับลิงบ้าง วิ่งสิครับ ไม่สนใจแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว คือลงมาหืมแมลงมันโจมตีโคตรแรงท่านผู้ชมมันไม่ได้แรงธรรมดานะครับต้องบอกว่าโคตรแรง เออพี่เอาม้าลงมานี่ม้ามี armor นะครับสามร้อยยี่สิบสองนะยังเกือบตาย บอกเลยโอ้โหมันตีแรงเกินขนาดสามร้อยยี่สิบสองแต่ถ้าเป็นลิงนะครับโดนสองทีก็น่าจะตายนะครับเลือดแค่นี้ไม่น่ารอดท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่น่ารอดไม่รอดแน่ <laughs> เฮ้ยน้องๆคิดว่ารอดไหมพี่คิดว่าไม่รอดนะครับน้องคิดเหมือนพี่ไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดเหมือนพี่ไหมพี่ว่าไม่น่ารอด <laughs> ขนาดม้าเรามี armor สูงทั้งสามร้อยกว่ายังแบบสาหัสแล้วถ้าลิงของเราล่ะไม่มี armor ด้วยนะครับเอาแล้วเข้าช่องตรงนี้ไม่ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวรอพี่ตรงนี้นะเจ้าลิงกดไทยที่ save ต่อ <laughs> เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิดนะครับบอกว่าจะไม่มีใครมาตีลิงแล้วนะ โอเค สาหัสสาการจริงโอเคหยิบมาเลยอย่างเร่งด่วนเอาละรอบนี้คงเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าถ้าลงมากกว่านี้พี่กลัวลิงพี่จะตายเนาะก็เดี๋ยวเรา เอาแค่นี้แหละแล้วกลับไปตั้งหลักปักฐานที่บ้านเราก่อนเพราะวันนี้พี่ต้องการที่จะฟักไข่ด้วยผง amber แล้วก็มีประมาณ ห้าสิบแล้วน่าจะพอนะครับกับการทำสีย้อมให้กับลูกสัตว์ของเราเนาะ เฮ้ยบอกเลย amber เราก็พอนะครับมีสามสิบเก้าแอมนะได้จากการแลก artifact นี่แหละท่านผู้ชมครับ ต้องขอบคุณ artifact นี้นะครับที่ให้ amber ด้วยรอบละสิบแอมมาเออพี่ได้สองรอบนะครับสำหรับ amber นะได้ amber สองรอบแล้วก็ได้ผง amber มาสองรอบเหมือนกันนะครับยาคูณสิบหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะรอบนี้จะได้อะไรนะรอบนี้ก็เดี๋ยวลงเสร็จก็วิ่งกลับบ้านเลยนะครับ เอาลิงกลับด้วยนะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะ request กลับไปนะครับ เฮ้ยแต่รอบนี้ดีอะลงมาดูดิไม่มีตัวอะไรเฉย เออ <laughs> ไม่มีแบบนี้ทุกรอบเลยได้ไหมโอ้โห ก่อนหน้านี้นี่โคตรเยอะ โอเค รอบเดียวผ่าน ฟาบ โอเคท่านผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยว ของหลักๆอยู่กับใครวะ ของหลักๆอยู่นี่โอเคท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องๆฟังก่อนนะครับเบื้องต้นเนาะ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเดี๋ยวพี่ เอาไอดอลไว้นี่แหละแล้วก็เอาอาเจนไปแทนเพราะเดี๋ยวจะ request กลับบ้านนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาอธิบายฟังก่อนเนาะก็น้องๆคนไหนนะครับที่มีปัญหานะครับกับการลงแล้วหลุดนะครับท่านผู้ชม คนไหนลงแล้วหลุดนะครับ พี่แนะนำนะครับให้น้องๆโหบินโคตรช้าเลยอาเจนพี่แนะนำให้น้องๆนะครับปรับภาพนะครับหรือกราฟิกนะตรงนี้นะครับ ให้เป็น low เลยนะครับ แล้วก็ปรับความละเอียดภาพให้ต่ำมาอย่างนี้นะ แล้วน้องก็กดตรงนี้นะครับ วิธีนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เห็นปะมันอาจจะหยาบๆนะ แต่เวลาลงถ้ำน่ะ มันมันช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ปิดเสียงเกมด้วยนะครับ ปิดเสียงแบบนี้เลยนะครับ เข้าไปที่ Audio นะ แล้วกดเลื่อนลงซ้ายมือให้หมดแบบนี้ ปิดแบบนี้เลยแล้วกดจึ๊บ เนี่ยเห็นปะมันก็จะเงียบกริบแบบนี้เลยนะครับ อ่า มันเป็นวิธีที่จะทำให้อ่า ตัวเกมนั้นแหลกน้อยลงนะครับ แต่ก็ต้องแลกกับภาพไม่สวยนะครับ อ่า ใช้วิธีนี้น้องช่วยได้ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อ่ามีปัญหาเรื่องแบบ ตัวเกมมัน แหลกหรืออะไรเงี้ย นะ ของพี่ก็จะปรับเป็น High นะครับ แล้วก็ปรับสุด ปึ๊บนี่นะครับ โอเคครับ ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ คือสายเข้านะครับน้องๆ โอเคฮะ ไปดูกันต่อครับ ต้องขออภัยกับเสียงมือถือที่ดังขึ้นด้วยนะครับ โอเคลุยกันต่อเนาะว่ากันต่อด้วยเรื่องเกมนะครับ ก็ปรับตามนี้นะครับ ก็จะลดอัตราการแหลกนะครับของ ตัวเครื่องได้เยอะพอสมควร เอ้าพี่ลืมเปลี่ยนหน้ากากนี่ว่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากากครับ <laughs> ว่าอยู่ทำไมมันไม่แจ่มเลยวะ โอเค แล้วก็สำหรับเจ้าเจนของพี่นะครับ มันแม่บินช้านะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ทำ imprint ด้วย กรณีที่เราไม่ได้ทำ imprint นะครับ ความเร็วมันจะ drop ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อให้ใส่ไอ้ผ้าพันคอก็ยังบินช้าอยู่เนาะ ช้าไหม ไม่ ไม่ใช่ช้าธรรมดาเนี่ยช้ามากด้วย <laughs> โอเค แต่มันบินเร็วแค่นี้นะครับน้องๆ แต่ถ้าเป็นเทอราโนดอนตัวเมื่อกี้ก็บอกเลยว่าไวกว่าเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะต้องหาเทอราโนดอนนะครับ อีกหนึ่งตัวมาผสมพันธุ์เนาะ เพื่อเอาไว้เดินทางแล้วก็เอาไว้ฟาร์มเลเวลจากการฆ่าไททันนะ เพราะว่าเทอราโนดอนน่ะมันสุดยอดนักฆ่าไททันเลย <laughs> ท่านผู้ชมจะแจ้งไว้ตรงนี้ โอเคหวังว่าเราจะเจออ่าเลเวลเยอะๆนะครับ ในอนาคตที่ใกล้จะถึงนี้นะ เดี๋ยวส่อง raptor ด้วยเผื่อจะเจอเวลเยอะๆไงท่านผู้ชม ไม่แน่หรอกเผื่อเจอสามร้อย สี่ร้อยงั้นพี่หวังไว้สี่ร้อยห้าสิบอะตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพี่เจอนะครับสี่ร้อยขึ้นไปพี่จะจับหมดเลยนะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เรานะครับใช้ เลเวลของเขานะครับในการเพิ่ม status นะครับได้ดีมากๆเลยท่านผู้ชม <laughs> พูดก็นานแล้วก็แต่ยังบินมาไม่ถึงเลยบอกเลย <laughs> น้องๆคิดว่านานไหม น้องๆคนไหนมีเทคนิคอะไรแนะนำก็ บอกบ้างนะ <laughs> ตอนนี้ตื้อพี่บอกเลยตื้อมาก แล้วก็คนไหนอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร หรืออยากให้จับไดโนเสาร์ตัวไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับ พร้อมที่จะ จับนะฮะ ตอนนี้ก็ล่าสุดก็ทำตามความฝันนะครับของน้องและที่ให้พี่จับลิงนะ โอเคเดี๋ยว save ก่อนท่านผู้ชม มีน้องมาเม้นบอกพี่ลืมลิงผมยังลืมลิงผมยังไม่ลืมครับ แต่ว่าคิวมันแน่นจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเค ช้าหน่อยแต่ก็ต้องขออภัยด้วย โอเคนะครับ save แล้วเนาะกดเข้าสู่เกมนะครับ แล้วก็มากดแลกกันเลยเนาะเป้าหมายเดิมนะครับที่เราอยากได้คือ amber ผง amber ยาคูณสิบหนึ่งสองสามแลกเลย แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าได้อะไรตื้อดื้อดื้ ฮึบ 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 โอ้เกลือท่านผู้ชมถ้าแบบนี้นี่คือรีใหม่เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเลยสักอย่างถือว่าเกลือสุดๆนะครับไม่ใช่ปัญหาพี่รีใหม่ได้น้องๆก็สามารถรีใหม่ได้นะครับ เพียงแค่น้องกด save นะแต่ถ้าคนไหนเล่นแบบโหมดรูปหมีก็จะมีโอกาสรีได้เยอะกว่าพี่นะพี่นั้นไม่ได้อยู่โหมดรูปหมีก็แย่หน่อยนะครับโหมดนี้ปั๊มอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าสามารถทำคอนเทนต์โชว์ได้นะ รอบนี้ได้แหละโอ้โหรอบนี้ได้ผงแอมนะครับ ผงแอมกับอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ผงแอมแล้วก็หน้ากากแล้วก็บูปินปืนนะไม่ได้เรื่องเอาใหม่ <laughs> คือโคตรตึงเลยโอเคท่านผู้ชมก็เป็นว่าเอาแค่นี้ละ พอแล้วน้องๆรอนาน <laughs> รอนานพี่ก็ไม่อยากรอเหมือนกันโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับกับการแลก artifact นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บินกลับบ้านก่อน บ้านเรานี่โคตรไกลเลยอยู่บนนู่น เอาละพี่มีความหวังแล้วท่านผู้ชม พี่ว่าเราคงจะได้แล้วนะ amber นะสี่สิบ amber คงจะได้จาก airdrop อันนี้นะ ชึบขอให้ได้เถอะ ฮึบ ได้สอง amber ท่านผู้ชม สวยจัด นี่ตอนนี้เราก็มีสี่สิบแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับนั่นก็คือการซื้อ นี่ ซื้อมาเลย ลูกอมน้องๆลูกอมนะครับอยู่ตรงไหนวะลูกอม นี่ โอเคลูกอมอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่สิบอันนะครับ ได้สี่สิบ amber นะอันนี้เลยนะครับอันนี้เลย กดซื้อมาเลยครับ จึ๊บนี่ เหลือแอมเดียว เหลือแอมเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับตามที่น้องๆเห็นในภาพเลยนะลูกอมนี้นะครับจะช่วยเราทำ imprint ของลูกสัตว์ได้แบบรวดเร็วทันใจเลยเนาะ แม่ใจพี่ก็ อืออยากจะ อืม จับเลย <laughs> สองใจเดี๋ยวไปจับเลย โอเค อ่าส่วนตัวนี้นะครับถ้าจับไปก็จะเป็นขาวแดงเนาะ ขาวดำขาวฟ้าคือทำได้หมดเลยนะ ขอแค่เราเลือกสีที่มันถูกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวะแวะแวะ มีแอบโฉบหมา <laughs> โอเค วิธีเล็กมันเยอะจริงๆเลย เฮ้ยตัวดำ ไม่เยอะเปล่าล่ะ ร้อยห้าสิบโอ้โหไม่ไม่เยอะเอ้ยปีกดำร้อยยี่สิบ นี่สีแบบนี้เลยท่านผู้ชมพี่อย่างชอบเลยสีเนี้ย เดี๋ยวอนาคตนะถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นะ จะไปหาจับด้วยนะ สำหรับไอ้เจ้านกอาเจนสีแบบนี้นะอาเจนเนี่ยคือประโยชน์มันครบเครื่อง เรื่องการบรรทุกด้วยนะ สามสิบสวย อันนี้ล่ะอันนี้หกสิบ นี่ไม่โคตรน้อยทีเล็ก ไอ้นี่พี่แอบ <laughs> แอบเล็งไอ้อันม่วงนั่นอยู่นะโอเคนะครับเดี๋ยวสิ่งมีชีวิตแรกที่เราจะเรียกกลับบ้าน request นะครับนั่นก็คือเจ้านกเทอราโนดอนมาก่อนเลยท่านผู้ชม นี่เรียกไอดอนกลับมาก่อน เพราะว่าจำเป็นในการอ่า เอาเป็นยานยานพาหนะในการบินนะช่วงนี้ไอดอนมันบินเร็วนะต้องเรียกมันกลับบ้านมาก่อน หนึ่งตัวที่จะเอาไว้เดินทางนะ เอาแล้วท่านผู้ชมมันไม่ไหวแล้วกลับบ้านก็ได้วะ โอเคท่านผู้ชมถึงบ้านแล้วนะครับนี่ก็นี่บ้านยังไม่เสร็จอีกนั่นแหละ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็มามาฟักไข่กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะฟักโดยการวางไว้ข้างหน้าของเจ้าตัวนี้นะ มา คือพี่จะ save ก่อนนะครับท่านผู้ชม save ก่อนเนาะ เหตุผลที่ต้อง save นะครับเดี๋ยวจะแจ้งไว้ณจุดๆนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะทำลูกแฝดอย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นถูกปะ ใช่เดี๋ยวเราจะมาทำลูกแฝดกันโดยการฟักไข่นะครับ ฟักยังไงให้ได้ลูกแฝดเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หาเชื้อเพลิงก่อนท่านผู้ชม เอ้าไม่เชื้อพงเชื้อเพลิงแล้วกดเอามันตรงนี้ drop ไปเลยฮะ เอาอุณหภูมิไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่ได้ว่ะอย่างน้อยก็ต้องมีเชื้อเพลิงว่ะโอเค เฮ้ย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  โอ้โหทีเล็กมาอีกแล้วน่าเหนื่อยว่ะ น่าเหนื่อยว่ะไอดอนพี่มายังวะ โอเค request ใหม่ เฮ้ยอย่าเพิ่ง request เลยท่านผู้ชมเราต้องผสมพันธุ์ก่อน โอเคใส่ไป เอาละท่านผู้ชม save ก่อนอันนี้ save จริงเพราะเราจุดไฟไปแล้ว <laughs> save จริงอันนี้ save จริงท่านผู้ชม โอเค เอาใหม่ save บ่อย <laughs> ต้องขออภัยด้วยมันต้อง save จริงนะครับไม่งั้นเราจะ ทำการสุ่มไม่ได้นะอุ๊ยท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยเกมเด้ง save ก่อนนะครับ save ก่อน เว้ยกดผิดกดผิด ไป ลุ้นไปด้วยกันท่านผู้ชม มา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 ลุ้นไปด้วยกัน เอาละ drop เลย ปึ๊บ หนึ่งฟัก โอ้โหได้ตัวเดียวท่านผู้ชมก็นี่นะครับคือลูกอาเจนของเรานะ นี่ก็จะมีสีแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากว่า แม่ ไม่ผ่านไม่ผ่าน <laughs> คือเราจะเอาลูกแฝดไงท่านผู้ชมอย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับหนึ่งตัวเป็นสาย สาย speed นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสาย damage เราจะทำไว้สองสายคู่กันนะครับ สาย speed เอาไว้เดินทางเนาะ ชึบ แหมมันต้องมีเตาพ่วงด้วย นี่ไงท่านผู้ชมได้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว แฝดสามหรือเปล่า แฝดสามเฮ้ยท่านผู้ชมได้สามตัว น้อง เฮ้ยสามตัวแฝดสามเลยโอ้โหถือว่าดีมากนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้ฟีโรโมนด้วยอยู่ไหนตัววะอยู่นี่ นี่ท่านผู้ชมได้แฝดสามเลย โอ้โหแต่สีเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชม <laughs> ชิบหายแล้วท่านผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวกัดลูกนกพี่อืม อุ้ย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 ลูกนกพี่ไปไหนนะตายไปนะ ยังอยู่ปะวะอุ้ยนกไอดอนมายังอยู่ปะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมงานเข้าแหละ ลูกนกเรายังอยู่ปะสามตัวนะครับสามชีวิตเมื่อกี้ หนึ่งสอง เฮ้ยอีกหนึ่งชีวิตหายไปไหน โอเคท่านผู้ชมยังอยู่สามชีวิตนะครับ โอเคโชคดีมาก ถือว่าโชคดีสุดๆเลยท่านผู้ชม ได้สามแฝดสาม มืดว่ะมืดว่ะ มืด เฮ้ยแฝดสามอุ้ยแต่ตัวนี้กิน kibble ของ แพ็คคินะครับส่วนตัวนี้โอ้โห โอ้โหมันกิน kibble หมดเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหแฝดสามมันก็ดีอ่ะแต่ไม่ดีตรงที่มันกิน kibble ไง โอ้โหน้องๆเสียดายอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์ได้แฝดสามเลยเอาไงดีวะ จะยอมหา kibble หรือว่าจะ เลี้ยงแบบไม่มี kibble แต่แฝดสามนี่คือสุดยอดแล้ว อืมเอาละท่านผู้ชมคือ พี่คิดว่าพี่สมควรรีใหม่ท่านผู้ชม เราจะเอาแฝดที่ไม่กิน kibble ด้วยนะ ถ้าแบบนี้เรามันเสียเวลาไงเราจะต้องไปหา kibble มาเนาะ พี่ไม่อยากทำ kibble ไงโอ้โหน้องๆต้องขออภัยด้วยนะครับอุตส่าห์ได้แฝดสามเนาะ แฝดสามเลยอะ แม่ โอเค เฮ้ยแฝดสอง kibble ป่ะ kibble ป่ะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ฮึบ โอเค แฝดสอง ไม่ kibble อ่ารอบนี้ไม่ได้ไม่กิน kibble ทั้งคู่นะเป็นเพศเมียนะครับทั้งคู่เลยเอาแล้วครับน้องๆก็เป็นว่าเราได้นะครับ ได้นกมาแล้วนะครับเป็นนกแฝดนะนี่ไม่กิน kibble ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับจะทำ imprint ได้ก็อีกสามสิบกว่านาทีนะครับแต่ว่าพี่จะไม่รอขนาดนั้นนะเดี๋ยวไอ้ทีเล็กมันจะมาอีกปะ มันไปไหนแล้วท่านผู้ชม ระแวงเดี๋ยวมาเล่นเราอีกเฮ้ย ไอ้ดอกสีแดงว่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปจัดการนะ ไหนวะนกพี่ เดินเสียงเดินตุ๊บตับตุ๊บตับแต่หาตัวไม่เจอ อยู่ไหนวะ โอเคท่านผู้ชมอยู่นี่อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำสีให้กับมันด้วยนะแล้วก็เอ่อ จะทำ imprint ให้กับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็หลังจากที่เราได้เข้ามาแบบนี้เนาะก็ให้เราทำการ save ไว้ก่อนหนึ่ง status ไอ้หนึ่งหนึ่ง step แรกนะครับ แต่ก่อนจะ save เดี๋ยวเอา เอาลูกอมให้เขากินก่อน ปึ๊บ นี่เพราะเขาไม่ เขาต้องการเดินตามนะครับ ส่วนนี้ก็ปึ๊บ ฟึบโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะเป่าให้เขาเดินตามเลยท่านผู้ชม ปึ๊บกดโลเวทเลยแล้วก็ตัวนี้ โอเคมามาทำ imprint ไปพร้อมๆกัน เอาเอาไอ้นั่นเริ่มจะเดินแล้ว <laughs> อุ้ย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 ตกใจเฮ้ยเฮ้ย อืมอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยสะดุ้งหมด อะไรกันวะเนี่ยอยู่ดีหมามาจากไหนไม่รู้เฮ้ย ตกอกตกใจ อะไรอีกเนี่ย อืมตกอกตกใจ โอเคท่านผู้ชมหลายๆอย่าง โอเค เดี๋ยวรอให้ไอ้นี่มัน อินปินขึ้นก่อนพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะกินไอ้มันจะขึ้นครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ คืออันนี้เขาต้องการจะเดินตามเรา เสียงอะไรอีกแล้วอะ มาอีกแล้วเหรอ อุ้ย อืม โคตรน่าเหนื่อยเลยท่านผู้ชม อืม <laughs> โอเค อี อย่าบอกนะบินมาอีกแล้วนู่นอะปะโทอย่ามานะ อีน่าเหนื่อยจังเลยครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้มันวุ่นวาย เดี๋ยวเก็บเนื้อ แล้ว อิมปินขึ้นบางอย่างเนี่ยอ่าขึ้นแล้วทั้งสองตัวเลยท่านผู้ชม เชฟตัวละยี่สิบสองโหต้องกินตัวละห้า หูยกินตัวละห้าชิ้นเลยท่านผู้ชม โอ้โหงานยากจัด โอเค เดี๋ยวเราจะเป่าให้เขาหยุดก่อน เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้โห ตัวละห้าอันเรามีเท่าไหร่เรามีสิบ โอ้โห กินเปลือง เปลืองจริงเลย โอเคท่านผู้ชม ไม่เป็นไรถือว่าเป็นแนวทาง อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวลูกพิใจ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวลูกนกพี่ตายไม่เอ้ย อะไรกันวะ คือแบบอืม น่าปวดหัวกับไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตพวกนี้จริงๆเลย คือมันวุ่นวายนะครับน้องๆโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่เรื่องอ่า ลูกนกตัวนี้ต้องการเดินอีกแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาหยุดก่อน เฮ้ยนั่นเองจังวะโอ้โหสัตว์พี่ก็จะตายหมดแล้ว สาหัสสากันทุกตัว เดี๋ยวเสือเดี๋ยวตัวอะไร <laughs> มากมายจริงเลยวุ่นวายนะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยในความมืดด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอ เคลียร์กับลูกไดโนเสาร์ก่อน ตัวนี้นะครับ ใส่อีก เอาละก่อนจะทำอิมเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะครับ save ก่อนท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว ก่อนจะ save เดี๋ยวบินไปเอา airdrop แดงก่อนน้องๆใจเย็นใจเย็น ไอดอนพี่อยู่ไหนวะไอดอนอะ ไอดอนอะ อ่ะอยู่ในบ้าน โอเค เดี๋ยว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 ขอไปเก็บ airdrop แดงก่อน อืมมันไส้ <laughs> เฮ้ยบ้าไอตัวพวกนี้มันชอบมาโจมตีบ้านเราจริงเลย โอเคเช้าแล้วท่านผู้ชม มาเก็บ airdrop แดงก่อนเผื่อจะได้ของดีฮะ โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะไม่มีอะไรดีเลยใน airdrop แดง มีแต่วอนะครับโอเคกลับไปต่อนะ ก็เดี๋ยวเราจะต้อง save ก่อนนะครับก่อนจะทำอิมนะเราจะทำอิมทั้งหมดถึงห้าครั้งเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เยอะว่ะ ห้าครั้งนี่เปลืองลูกอมมากเลยใช้สิบ สิบลูกอมอ่ะ โอเค save ก่อน เหตุผลที่ save นะครับก็คือเหมือนเดิมแบบที่แจ้งไว้เบื้องต้นเนาะเราจะทำการ save เพื่อที่จะไม่ให้เขากิน kibble ไง ถ้าเขาจะกิน kibble เราก็แค่รีใหม่แบบนั้นเท่านั้นจบ โอเคคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าจะขอ ลงรายละเอียดให้กับน้องๆทุกๆท่านได้เห็นถึงความชัดเจนเนาะ โอเคเป่าให้ตามนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะ ครั้งละยี่สิบสองใช่ห้าครั้ง มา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 เดินมาเดินมาเดินมา เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว เดินยัง โหเดินช้ามาก โคตรช้า มีเบอร์รี่ปะ ขอเบอร์รี่แดงหน่อยใครมีเบอร์รี่เอ่ยขอเบอร์รี่แดงหน่อยเอาทำสี โอเค นี่แล้วก็ ทำถุงน้ำด้วย ถุงน้ำถุงน้ำถุงน้ำ ถุงน้ำอยู่ไหนวะเหมือนพี่เคย craft ไปแล้วนะถุงน้ำอ่ะท่านผู้ชม เอ้ยยังว่ะยังไม่เคย craft เลย ใช้ไฟเบอร์นะครับ ชึบ เดี๋ยว อ่าได้แล้วหนึ่งตัว อ่าได้แล้วสองตัว ทำอิมขึ้นแล้วนะครับทั้งสองตัวเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะ save ก่อนท่านผู้ชม ชึบ เหมือนเดิม save ก่อน แล้วก็มาทำอิมครั้งต่อไปเลยเนาะ save ห้าครั้งแหละท่านผู้ชมเอ้ย เอาละ ใส่ไป ปึ๊บ พอรอบนี้เขายังต้องการที่จะ เดินอยู่ โอเค ตัวนี้ก็ต้องการเดินตัวนี้ก็ต้องเฮ้ยตัวนี้ต้องการแตะโอเคถ้าแตะแบบนี้ผ่านง่าย เอาละได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอาละ ใส่สีนะครับแล้วก็คราฟถุงน้ำ ถุงน้ำถุงน้ำแล้วก็ มาเติมน้ำกันครับ เชฟ โอเคนี่นะครับใส่น้ำเรียบร้อย แล้วก็ใส่เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงอ่า ขอยืมหน่อยดิ ได้ครบยัง ชึบ ตัวนี้ยังเลยอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ติดเลยนะครับ ค่าอิมเนาะยังไม่ขึ้นนะอ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่าโชคดีนะครับยังอยากจะกิน kibble อยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็สบายละ ใส่ไปอีกนะครับท่านผู้ชม เสียลูกอมแบบรัวๆเฮ้ยสี่สิบ amber เลยนะเนี่ยสองตัวเนี่ย เอาละเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้จะไม่เหมือนตรงที่ เอ้า สีแดงทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ขาดอะไรอ่ะ พี่ก็ใส่ผงใส่น้ำใส่สี ขาดอะไรไปครับเนี่ย ทำไมสีพี่ไม่ทำงานเนาะ ขาดถ่านเหรอ <laughs> โอเคสงสัยจะขาดถ่านจริงๆนะครับเดี๋ยวรอสีแดงออกมาก่อน ปึ๊บโอเคท่านผู้ชมได้มาแล้วนะครับสำหรับ สีแดงโอเค เดี๋ยวพี่จะเอาสีไปผสมกับผง amber เลยเนาะ กดค้างแล้วก็ไปปล่อยไว้เลย แล้วก็นี่มาทำสีให้เจ้าลูกนกกัน พี่ชอบสีแดงนะครับพี่ก็จะทำเป็น เน้นสีแดงเนาะ จึ๊บ นี่ท่านผู้ชมเป็นไง แจ๋วไหม แจ่มไหมแจ่มอยู่ โอเคเดี๋ยวจะอัดให้เป็นแบบแดงทั้งตัวเลยท่านผู้ชม ทั้งสองตัวเลย โอเคต่อไปก็เป็นวันเดอร์ลิงนะครับอีกหนึ่งตัวต้องการที่จะให้เราแตะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม save ก่อน ก่อนทำอิมต้อง save ทุกครั้งนะครับ สีแดงว่ะก็ยังโอเคอยู่ อ่าน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบสีแดงก็สามารถทำสีอื่นได้เนาะ โอเคตัวนี้ตัวนี้ต้องการแตะนี่แตะไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับต้องการจะเดินมามามา เดินหน่อยเดินหน่อยไอ้หนู เดินหน่อยเดินหน่อย อ่า อ่า เจิบ ทั้งคู่เลยนะครับเจิบเขาไม่ต้องการ kibble ถ้าไม่ต้องการ kibble แบบนี้ก็ดีนะครับกดให้กินไปเลยอ่าสัมผัสตัวนี้ได้หนึ่งร้อยแล้วปึ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ต้องการเดินตามนะครับเฮ้ยแตะเหมือนกัน อ่านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้ว มาดูค่าพลังที่เพิ่มขึ้นดิท่านผู้ชม speed นะครับเด้งมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ damage เด้งมาที่ แปดร้อยห้าสิบสามเลยนะแล้วก็ damage ไอ้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะโหเลือด เจ็ดพัน ท่านผู้ชม แบบนี้ก็สบายนะครับแล้วก็อัดสีไปเลยเพลินๆนี่เฮ้เพศเมียทั้งคู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวพอโตก็ไปหาตัวผู้สีปีกดำมาผสม หวานเจี๊ยบ <laughs> นี่แหละครับน้องๆก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับในการทำลูกไดโนเสาร์ของพี่นะครับก็น้องๆคนไหนชอบก็สามารถทำตามได้นะสีก็ทำบั๊กได้เหมือนกันนะครับอย่างที่พี่แจ้งไว้เบื้องต้นเนาะชอบสีไหนก็ไปหาสีนั้นนะครับมาทำการผสมแล้วก็ตัดต่อพันธุกรรมเอาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับพี่ก็ทำ imprint ได้สำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ฟักไข่ออกมาได้สำเร็จแล้วก็ได้ของอีกมากมายเลยก็เอาเป็นว่า อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์แนะนำหรือว่า ต้องการอะไรก็เมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะท่านผู้ชมครับโอเคครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับขอทำ สีให้กับลูกก่อน <laughs> โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ